นายพานทองแท้ชินวัตรนะคะก็เขียนจดหมายเปิดผนึกอวยพรนายกรัฐมนตรีขอให้บริหารประเทศโดยราบรื่นพร้อมอาสาจัดการกับเสียงรบกวนการทำงานให้ด้วยค่ะ นายพานทองแท้ชินวัตรเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีผ่าน Facebook มีใจความว่าตามที่ได้อวยพรนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นอาในโอกาสวันเกิดใน Facebook และได้มีแฟนเพจมาร่วมอวยพรด้วยนั้นปรากฏว่า2โพสต์รวมกันมีคนเข้ามาร่วมกดไลค์ร่วมหมื่นคนอวยพรอีก 3,000 กว่าคนแล้ว นายพานทองแท้ระบุนะคะว่านี่เป็นเพียงตัวอย่างจากเพจเล็กๆเพจหนึ่งบน Facebook ที่มีคนติดตามอยู่ไม่กี่หมื่นคนและก็ยังบอกนะคะว่านายกรัฐมนตรียังมีคนรักที่คอยให้กำลังใจเข้ามาอวยพรกันมากขนาดนี้เชื่อว่านอกจากในโลกสังคมออนไลน์แล้วโลกแห่งความเป็นจริงยังมีคนไทยอีกมากมายที่คอยเป็นกำลังใจให้ และคนเหล่านี้ก็พร้อมที่จะแสดงออกตามระบอบประชาธิปไตยทุกๆ4ปีตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด ดังเช่นการเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่คนออกมาเลือกพรรคเพื่อไทยกันเกินครึ่งประเทศ หากการเมืองทุกฝ่ายทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นเห็นด้วยกับหลักการประชาธิปไตยซึ่งยึดหลักเสียงข้างมากตามแบบที่ประเทศที่เจริญแล้วทั่วโลกยอมรับ เห็นคุณค่าของบัตรเลือกตั้งทุกใบในหีบบัตรไม่ว่าจะถูกกาโดยบุคคลชั้นสูงในสังคมหรือชาวไร่ชาวนาต่างก็มีสิทธิ์เท่ากับหนึ่งเสียงทัดเทียมกันตอนนี้ประเทศเราคงจะเจริญลุดหน้าไปไกลกว่านี้ และตัวนายกรัฐมนตรีเองก็คงจะบริหารประเทศได้คล่องตัวกว่าที่เป็นอยู่ นายพานทองแท้ระบุใน Facebook ด้วยนะคะว่าเชื่อว่าความเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานโดยไม่วอกแวกกับเสียงรบกวนทางการเมืองจะเป็นจุดแข็งสำคัญที่จะทำให้สามารถต่อสู้และเอาชนะอุปสรรคไปได้และหลานทุกคนขอเป็นกำลังใจให้มุ่งมั่นทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างสบายใจและยังอาสาจะจัดการกับเสียงรบกวนต่างๆให้อีกด้วย